ผู้ชายแมนๆอย่างผม มีสองสิ่งที่รักมาก คือ ฟุตบอล และการขับมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างต้องดี และพร้อมที่สุดสำหรับผม เมื่อทุกอย่างเริ่ม ก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดผมได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสนาม หรือบนถนน อุปสรรคใดๆ หรือสิ่งที่ขวางทาง ผมจะฝ่าฟันมันไปให้ได้ เพราะเป้าหมายของผมมีไว้พุ่งชน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผมรักชีวิตของผมมากที่สุด
ผมขอโทษครับพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมจะไม่ทำแล้วครับผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ
และเด็กคนนี้ก็เหมือนกัน มาเล่นอะไรตรงนี้ กลับไปเล่นข้างในไปมันอันตราย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นี่คือสิ่งที่ฟุตบอลกับมอเตอร์ไซค์สอนให้ผมเป็นคนมีสติ มีน้ำใจ รู้จักการให้อภัย เห็นไหมล่ะ อุบัติเหตุมันก็ไม่เกิด แต่บนถนนไม่ได้มีแค่ผม
หยุด คนเดียวคงไม่พอ ทุกชีวิตมีค่า เราทุกคนต้องช่วยกัน รักษามารยาทบนถนน มีสติ สัญจรดี วิถีไทย